ต้องล้ม ล้มลงมาข้างล่างแล้วก็ ประกอบแค่ด้านเดียวก่อน เราค่อยเราค่อยปิด เราค่อยปิดอีกด้านหนึ่ง เพื่อนๆครับ อันนี้เดี๋ยวเรากำลังจะไปอิเกียกันนะครับ เพราะว่า อันนี้คือพอเราย้ายบ้านมามันจะมีเฟอร์นิเจอร์เก่าๆของเราเนี่ยที่ซื้อจากอิเกียแล้ว ไม่ได้ใช้แล้วนะครับผม ซึ่งตอนแรกก็คิดอยู่ว่าจะทำยังไงกับมันดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขายต่อยกให้คนอื่นเนี่ย แต่จริงๆนี้ก็คือยกจนไม่รู้จะยกยังไงแล้วนะ แล้วสภาพบางอันก็อาจจะแบบไม่ได้สมบูรณ์มาก แต่อันนี้เนี่ยคือพอดีว่าเราไปเห็นว่าทางอิเกียเนี่ยคือเขามีรับซื้อเฟอร์นิเจอร์ของอิเกียเก่าเนี่ยคืนด้วยนะครับ วันนี้เราเลยจะพาเพื่อนๆไปลองกันว่าเฮ้ยไอ้เจ้าบริการนี้ของทางอิเกียเนี่ยเป็นยังไงบ้าง มีเงื่อนไขหรือว่าจนแลกจริงออกมาเสร็จปั๊บเนี่ยมันจะออกมาเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันครับ โดยบริการรับซื้อคืนเนี่ยจะมีชื่อเรียกว่า Circular Shop นะครับ ให้บริการรับซื้อแล้วก็ขายเฟอร์นิเจอร์มือสอง ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นความตั้งใจของ IKEA เขานะครับ ที่จะเปลี่ยนตัวเองให้ไปเป็น Circular Economy หรือว่าหลักเศรษฐกิจหมุนเวียนนะครับ ก็จะทั้งขายแล้วก็ซื้อคืนเสร็จสรรพ ถ้าเกิดว่าอันไหนสภาพไปต่อไม่ไหวเนี่ยเขาก็รับรีไซเคิลให้ด้วย จัดการขยะให้ไม่ต้องไปโยนทิ้งเป็นภาระโลกอีกต่างหาก โดยเขาได้เปิดให้บริการนี้มาตั้งแต่ปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับ เริ่มจากที่สาขาบางใหญ่ก่อน แต่เห็นว่าตอนนี้ที่บางนาก็มีแล้วเช่นกันนะครับ ซึ่งสินค้าที่ขายให้เขาแล้วเนี่ย เขาก็จะเอาไปขายต่อเป็นสินค้ามือสองนะครับ ราคาลดลง สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากราคาเต็ม เมื่อเรามาถึงอิเกียบางใหญ่เนี่ย เราสามารถจอดเอาของลงที่จุดจอดรถชั่วคราวด้านหน้าได้เลยนะ อันนี้เนี่ยด้วยความที่ของเราชิ้นใหญ่นะครับผม ก็เลยไม่สามารถที่จะขนทั้งตู้มาได้ ก็ต้องมีการแยกมาก่อน ซึ่งอันนี้เนี่ยเท่าที่หาข้อมูลมาเนี่ยคือเขาก็จะบอกว่า เราต้องมาประกอบคืนเขาด้วยนะครับ ซึ่ง ก็เดี๋ยวต้องไปดูกันว่ามันจริงไม่จริงเนาะ เพราะว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เราก็เลยต้องเตรียมทั้ง ตัวของอุปกรณ์นะครับผมเป็นพวกสว่านไฟฟ้าเนี่ยอันนี้มาช่วยในการไขด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกัน ส่วนอันนี้เนี่ยก็จะเป็น อะไหล่พวกน็อตเนิร์ดสลักต่างๆนะครับ ที่เดี๋ยวต้องมานั่งใส่คืนเนาะ
อ่ะติดติดเออ ประตูแบบนี้นี่ก็
ตกใจเลย เดินเข้าไปตอนแรกก็นึกว่าจะมีพื้นที่ของร้าน Circular Shop แยกออกมานะครับ สามารถเข้าไปดูแล้วก็ขายได้จากพื้นที่หลัก แต่ว่าเอาจริงๆก็คือเราจะต้องไปติดต่อเจ้าหน้าที่ตรงจุดบริการลูกค้าด้านในสุดได้เลยครับ
อันนี้คือจะเป็นของที่ถ้าเกิดว่าเราไม่มีของมาจริงๆทาง IKEA เขาจะมีเป็น อุปกรณ์ให้เรายืมเพื่อใช้ในการประกอบได้นะครับผม ส่วน ตรงนี้เนี่ย ในกรณีที่แบบว่าน็อตเนิร์ดของเราหายอะไรมาเนี่ยจริงๆทาง IKEA เขาก็จะมีเป็น ให้หยิบเอาน็อตเหล่านั้น ออกมาใช้งานได้ทันทีด้วยเหมือนกันครับ คือเราไม่ต้องกลัวว่าว่าอะไหล่มาไม่ครบนะ เมื่อกี้ที่ถามเนี่ยก็คือสรุปว่าตัวนี้เนี่ยเราสามารถขายคืนได้ที่ราคาสูงสุดคือแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับ ต่อให้สภาพดีขนาดไหนเนี่ยเขาก็จะไม่คืนที่ราคามากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ แต่ก็ ไอ้ตรงนี้ก็ยังน่าจะยังดีกว่าไปเรียกคนที่เขารับซื้อของเก่ามา เพราะว่าที่เคยเจอนี่คือ ถ้าเจอสภาพแบบนี้เนี่ยบางทีเขาแทบจะไม่ให้ราคาเลย อ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาประกอบกันเลยแล้วกัน ไม่รู้จะเริ่มยังไงเลย
สำหรับใครที่ถอดประกอบเฟอร์นิเจอร์มาเพราะว่ายกมาทั้งชิ้นไม่ได้เนี่ย อันนี้เราก็ต้องประกอบกลับเข้าไปด้วยนะครับ ไม่มีพนักงานมาช่วยนะ ตอนซื้อเขาก็ให้เราไปประกอบเอง แน่นอนว่าถ้าเอามาขายเนี่ยก็แยกชิ้นมาก็ต้องประกอบกลับเข้าไปด้วยครับ ตอนประกอบเนี่ยพนักงาน IKEA เขาก็ชี้จุดให้ประกอบกันตรงๆ ด้านข้างจุดบริการลูกค้าตรงนี้เลยนะครับ หน้าคอมสำหรับออกใบกำกับภาษีเลยเนี่ยแหละ อันนี้ก็ตอนทำเสียงดังๆ เคาะโป้งป้างเนี่ยก็แอบเกรงใจคนอื่นอยู่เหมือนกันนะครับ
ทีนี้เราเนี่ยจะมี ขาอีกสี่อันนะ เพราะตอนแรกอยากรู้ว่าถ้าเกิดว่าเป็นขาอย่างเดียวเนี่ยเขาจะยอมหรือเปล่า แต่สรุปว่า ไม่ได้ครับ คือเราต้องต้องคืนออกมาเป็นเฟอร์ครบชิ้นหนึ่ง หนึ่งตัวเลยเท่านั้นนะครับ ตอนนี้น่าจะเป็นด้านข้าง ปัญหาอีกอย่างตอนนี้ที่เจอก็คือว่า ถอดออกมาแล้วเนี่ยจำไม่ได้
ไม่มีคู่มือด้วย
ว่า ไม่มีคู่มือแล้ว แต่จริงๆคือจำได้คร่าวๆ เพราะว่าตอนถอดยังอยู่กับเขา
อ่า
ก็เลยพอจำได้ว่าเอ้ยมันคือยังไง แต่ก็เดี๋ยวมาลองดูทดสอบความจำกันนะฮะว่า
เอ๊ะแล้วประกอบผิดนี่จะได้ตังค์ไหมพี่
อยากรู้เหมือนกันว่ะ อันนี้น่าจะข้างบน มันมันเอ่ออันนี้มันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส อันนี้หรืออันนี้ ที่ว่าอันนี้ จริงๆประเด็นอีกอย่างเนี่ยตัวเนี้ยซื้อมาเท่าไหร่
ไม่แต่จำชื่อจำรุ่นได้
ฝากหลิวลองหาหน่อยแล้วกันฝากหลิวลองหาหน่อยแล้วกันว่าตัวนี้มัน จำชื่อมันชื่ออะไร
โห เริ่มเห็นความจริงแล้ว
ใช่ไหม
ใช้เวลาไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย
เฮ้ยแป๊บเดียว
เอาแล้ว เอาแล้ว
ถามว่าพอเป็นรูปเป็นร่างพอยัง กลัวมันจะแตก ต้องตอกใหม่หรือว่าอะไรป่ะ เพราะที่มันเหลือแค่นี้แล้วป่ะ ฝั่งนี้ ส่วนมี
หนทางยากลำบากจริงๆ เป็นเป็นไงบ้างพี่ใกล้เห็นความสำเร็จไหม
ดูเหงื่อดิ หยาดเหงื่อทั้งหมดนี้เพื่อ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องล้ม ล้มลงมาข้างล่างแล้วก็ ประกอบแค่ด้านเดียวก่อน เราค่อยเราค่อยปิด เราค่อยปิดอีกด้านหนึ่ง
แนะนำว่าเอาอะไหล่ไปให้ครบด้วยนะครับ
โน้ต
เพราะว่าแม้ว่าเขาจะมีอะไหล่ให้ แต่ว่าบางชิ้นเนี่ยก็อาจจะหมดได้ เช่นสลักไม้ อันนี้ก็อยากได้เพิ่มแต่ก็ไม่มีแล้วนะครับ
ต่อกัน มาถึงขั้นแล้วเรา
ดูจากสภาพแล้วเราคงไม่ไม่ได้สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วมั้งเนี่ย
เอาความจริงมาพูดเล่น หนึ่งชั่วโมงพอดี ตอนแรกที่เราตะกี้ประกอบคือประมาณ สิบเจ็ดห้าสิบสี่
ตอนเนี้ยพี่
ตอนนี้คือ สิบแปดห้าสิบเจ็ด ของวันถัดไป <laughs>
เงินจากการขายได้จะเอาไปทำอะไรพี่
มันไม่ได้เงิน มันได้เป็นแค่บัตรกำนัลของทางอิเกีย
ได้บัตรกำนัลประมาณเท่าไหร่แบบจำมูลค่าเลย
ยังไม่รู้เดี๋ยวรอเขานี่ไงเขากำลังมาประเมินให้อยู่
รอสักครู่ครับมีสองชิ้นนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ราคาจริงคือ
มันใส่อันของใช่
อ้าวห้าพัน
ห้าพัน เพราะฉะนั้นเนี่ยราคาเต็มที่เนี่ยมันได้อยู่
สั่ง
พันห้า เต็มที่
ที่
ย้ำว่าเต็ม
เสียเวลาไปหนึ่งชั่วโมงกว่า
เพื่อ
บวกกับค่าทางด่วนมา ค่าไฟ ยังดีที่ขับเป็นไฟมานะ เป็นรถไฟฟ้ามา อ่ะ
แล้วดูสภาพโต๊ะเรา
อืม
คือคืออยากรู้เหมือนกัน นี่ไงเราจะได้รู้ว่า
อืม
ถ้าสภาพประมาณเนี้ย ถ้าบอกว่าได้สามร้อยจริงเรา happy นะ เรา happy
อ่า เอ๊ะมีมีอันไหนที่แบบเด็ดๆไหม
ดูขอบดูขอบ
ดูขอบ ซึ่งไอ้ขอบเนี้ยมันคือ signature ของของอิเกียเลยนะฮะ เพราะว่าไอ้ไอ้ตัวอดิลอดิลกับลินมูนเนี่ย แม่งเป็นอย่างนี้เกือบทุกตัว อันนี้ซีเรียสกับอ่ะอันนี้ อันนี้ตะกี้ที่พี่เขาบอกก็คือเขาจะบอกว่า โทรไปถามที่ call center เขาไม่ยอมบอกว่ามี
อืม
cap ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้บางคนที่มาเนี่ยจะหัวเสียว่าทำไมขายได้น้อยจังของเขายังสภาพดีอยู่เลย
อืม
แต่ว่าอันนี้เนี่ย อันนี้ผมว่าถ้าเกิดว่าทุกคนรู้ว่ามันได้
อืม
max สุดที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แล้วคือผมว่าแต่ละคนน่าจะพอทำใจได้ก่อนมาแล้วว่าเฮ้ยคุณรู้แล้วนะว่าคุณได้มากสุดแค่นั้นนะ อย่างอันเนี้ยบอกว่าได้มากสุดแค่ พันห้าร้อย เนี่ย อันเนี้ยทำใจได้หรือเปล่า
อืม
ถ้าทำใจได้ก็มา
ของกูเลยนะ
แต่ถ้าคิดว่าแบบ เอ่อโยนทิ้งไปเลย ฉันทำใจได้ง่ายกว่า ก็ก็โอเค หรือว่าแบบยกให้คนอื่นได้ก็ก็ยกนะครับผม แต่เนี้ยมามันแม็กอยู่ประมาณเนี้ย อย่างที่บอกไปว่าไอตอนที่เราถามเราเรียกให้คนไปรับถึงที่บ้านอ่ะเขาให้ตัวเนี้ยไม่ถึงพันนะครับผม
อืม
ไม่ถึงพัน แต่ก็นั่นแหละคือเราไม่ต้องเหนื่อยเอง แล้วเขาไปถึงบ้าน ก็เลยแบบ ตัดสินใจเอาเองแล้วกัน
อืมอ่านุนได้เงินสดอันนี้เราไม่ได้เงินสดเนาะ
อ๋อเออเออ
รอลุ้นละจะได้เท่าไหร่
ตุบตับ ตุบตับ ตึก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 
เราสามารถเอา voucher เขาไปซื้อไอติมอิเกียได้ไหม
เฮ้ย ไม่แน่นะ น่าจะได้ อาจจะได้ก็ได้
อย่างน้อยก็หายเหนื่อย
โคตรคุ้ม
<laughs> หายเหนื่อยไหม
นี่ดู โอ้โห สภาพมือ อันนี้ดีนะ ยังไม่เจ็บตัวอะไร กับอีกอย่างถ้าตะกี้เนี้ยล้มไปแล้วก็
โคร
เรามีขาของอดิวเหลืออยู่ เดี๋ยวเราจะขาย สี่ขาร้อยนะครับ จากขาละร้อยนะฮะ ใครสนใจติดต่อมาได้นะ เราจะประกาศขายใน Shopee นะฮะ อ่า มาเอาไปเลย
ได้เท่าไหร่พี่ทายทายอันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยเออ
มันต้องเยอะมากๆเลยตะกี้เราบอกว่าเต็มที่อยู่ที่เท่าไหร่นะพันห้าบวกกับอีกสามร้อยได้พันแปดเต็มที่ใช่ปะมันต้องได้สักพันหนึ่งเหรอวะ
เฮ้ยจริงป่ะขอแบบอีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึง
พันสอง
อีกนิดนึงอีกนิดนึงมากกว่านิดนึง
พันสองร้อยพันสาม
ได้เยอะไหม
โคตรคุ้มเหรอวะ
จริงป่ะจริงป่ะคุ้มจริงป่ะ
เฮ้ยก็เธอบอกว่าราคาเต็มมันอยู่ที่สี่เก้าเก้าศูนย์บวกกับอีกประมาณพันพันหนึ่งพันสองแล้วครับเทียนอยู่ที่ร้อยยี่สิบมันอยู่ที่แปดร้อยเก้าสิบบวกสี่ก็พันสองร้อยเก้าสิบบวกกับสี่เก้าเก้าศูนย์เท่ากับหกสองแปดศูนย์
แสดงว่าของเราก็สภาพไม่แย่เลยนะ
อุ้ยของเราดีอุ้ยแม่งตะกี้ก็ต่อมาอย่างแบบปราณีต
ไปนะโชคดี
เอออันนี้โอเคอันนี้เดี๋ยวยังไงต่อ
อันนี้เดี๋ยวเราจะต้องไปติดต่อเคาน์เตอร์พี่
อ๋อโอเคจบจบเราจะได้กลับบ้านกันสักทีนะ
อันนี้ว่างไหม
เราบอกว่าไม่ติดต่อไม่ติดต่อ
ลูกค้าเซ็นชื่อตรงนี้ให้หน่อย
ขอขอประกันจ้า
ตัวนี้ยอดคุณที่คุณลูกค้าได้เป็น gift card หนึ่งพันหกร้อยสิบบาทลูกค้าโอเคนะคะ
จ้า จ้ามาแล้วนี่ได้มาแบบ gift card แบบนี้นะครับผมข่าวดีกินไอติมได้เขาบอกว่าสามารถที่จะไปซื้อพวกขนมนมเนยอะไรพวกนี้หรือว่าจากในร้านอาหารได้ทั้งหมดนะครับผมก็คิดว่าน่าจะเกลี้ยง <laughs> ไปไปหาอะไรกินกัน
เออมัน
ลองดูผลงานฮะก็อันนี้เนี่ยก็ทั้งหมดเนี่ยเราสั่งไปทั้งหมดก็สามอย่างนะครับผมก็ประกอบไปด้วยเอ่อ meatball นะครับผมแล้วก็มี fish and chips สองแล้วก็มีน้ำน้ำเอ่ออัดลมอีกสามรวมทั้งหมดเนี่ยก็หกร้อยหกสิบสามบาทตะกี้เราได้มาหนึ่งพันหกร้อยสิบบาทตอนนี้ก็เหลืออยู่เก้าร้อยกว่าบาทนะจะพอซื้ออะไรได้วะ
ก็เดี๋ยวมาสรุปกันนะครับว่าหลังจากที่ไปขายมาแล้วเนี่ยมีเรื่องอะไรที่ควรรู้บ้าง เริ่มจากเรื่องแรกนะครับก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนั่นคือราคาสูงสุดของสินค้าชิ้นนั้นๆนะครับว่าถ้าเกิดว่าเอาไปขายเนี่ยยังไงต่อให้สภาพดีนิ้งขนาดไหนเขาจะให้ราคาไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ตัวเฟอร์นิเจอร์จะต้องทำการประกอบมาสมบูรณ์แล้ว ถ้าเกิดว่ามีการแยกชิ้นส่วนจะต้องทำการประกอบกลับคืนให้เขาด้วยนะครับซึ่งการประกอบคืนนี้จะไม่ได้มีคนช่วยนะ เราจะต้องทำการประกอบเองครับ ซึ่งเมื่อเราโอเคกับราคาทุกอย่างแล้ว อันนี้สิ่งที่เราได้กลับมาจะไม่ได้เป็นเงินสดนะครับ แต่ว่าเขาจะให้เป็นเพียงแค่ gift card เท่านั้น ซึ่งก็สามารถที่จะเอาไปใช้ซื้อของภายใน IKEA ได้ ไม่ว่าจะเป็นอาหารเครื่องดื่มอะไรต่างๆ รวมถึงจะเอาไปใช้ซื้อเป็นสินค้าชิ้นใหม่ของทาง IKEA ก็ได้ครับโดยสินค้าของเราเนี่ย อันนี้ทาง IKEA เขาก็จะเอาไปขายต่อนะครับ ผมเป็นสินค้ามือสอง โดยที่ราคาเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ สิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาจริงชิ้นนั้นๆครับ ส่วนเงื่อนไขการรับซื้อที่ควรจะต้องรู้นะครับผม อันแรกเลยก็คือจะเป็นเรื่องของเฟอร์นิเจอร์ที่เอาไปเนี่ยจะต้องเป็นเฟอร์นิเจอร์ของทาง IKEA เท่านั้นนะครับ คือถ้าเกิดจะมีตัวอื่นมาปนด้วยเนี่ยอันนี้ไม่ได้นะ และสภาพเนี่ยก็ยังต้องอยู่ในระดับที่โอเคพอขายได้นะครับ ไม่ใช่มาสภาพแบบเยินจนแบบเละไม่สามารถที่จะไปใช้ได้แล้ว เก้าอี้หักโต๊ะบวมเละเริ่มเป๊ะอะไรหมด อันนี้ก็อาจจะโดนหักราคาไปเยอะมากจนถึงอาจจะไม่ยอมรับเลยก็ได้ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณมีการเจาะเสียบใส่อะไรพวกนี้เข้าไปที่ตัวของเฟอร์นิเจอร์แล้วเนี่ย คือเขาจะไม่รับเลยนะครับ เพราะว่ามันจะมีเงื่อนไขอยู่ว่าห้ามดัดแปลงใดๆกับอุปกรณ์ของเขาด้วยเช่นเดียวกัน แล้วถ้าเกิดว่าสินค้าที่คุณซื้อไปเนี่ย อันนี้เป็นสินค้าที่ซื้อจากร้าน Circular Shop หรือว่าเป็นสินค้ามือสองอยู่แล้วเนี่ย อันนี้เขาจะไม่รับคืนอีกรอบด้วยนะ แล้วก็ในกรณีที่เป็นพวกสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ สินค้าใช้หมดไป สินค้าที่แบบเป็นมีการบุนวมอย่างพวกเตียงนะครับ ฟูก หมอนอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ย อันนี้เขาก็จะไม่รับซื้อคืนด้วยเช่นเดียวกันนะ แล้วก็ในกรณีที่ใครมีสินค้าหลายๆชิ้นเนี่ย อันนี้ก็รู้ไว้นิดนึงแล้วกันว่าเขาจะมีการจำกัดด้วยนะครับว่าหนึ่งคนเนี่ยสามารถขายได้ไม่เกิน สิบ ชิ้นต่อคนต่อวันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้าว่าเยอะจริงๆเนี่ยก็ถ้าไปกันสามคนก็จะขายได้สามสิบชิ้นเนี่ยนะ เอาให้เยอะเต็มที่ไปเลย แต่ว่าในกรณีที่ถ้าเกิดว่าเราจะมาขายทาง IKEA ไม่รับ แล้วก็เราก็เห็นว่ามันก็เป็นขยะแล้วแน่ๆเนี่ย ตรงนี้เนี่ยทาง IKEA เขาก็จะมีเปิดเป็นศูนย์ Recycle หรือว่า Recycling Center นะครับ เอ่อ ถ้าตามที่ระบุไว้เนี่ยเขาก็จะบอกว่าจะนำเอาตัวอุปกรณ์ชิ้นนั้นๆ เฟอร์นิเจอร์นั้นๆเนี่ยเอาไปทำการบริจาคอีกทีนึง แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ไหวจะบริจาคด้วยเช่นเดียวกันเนี่ย อันนี้ก็เข้าใจว่าน่าจะมีการเอาไปทำการรีไซเคิลต่อไปนั่นเองนะครับ แล้วก็ข้อแนะนำส่วนตัวหลังจากที่เราไปมาเนี่ยก็จะมีอยู่ สามสี่ ข้อนะครับ ก็จากข้อแรกเลยเนี่ยอันนี้ก็คิดว่า ควรจะต้องมีการไปกันหลายคนนิดนึง เพราะว่ามันต้องมีการยกขนของอะไรพวกนี้ลงอยู่พอสมควรใช่ไหมไปคนเดียวเนี่ยผมว่าค่อนข้างลำบากแหละ แล้วก็ของเนี่ยให้จอดแล้วก็เอาลงที่ชั้นหนึ่งหรือว่าตรงบริเวณจุดที่มีให้จอดรถแล้วก็ขนของลงได้เลยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครจะทำเหมือนกับเราที่มีการถอดเอาไปประกอบหน้างานอีกทีนึงเนี่ย อันนี้ส่วนตัวหลังจากที่ทำมาแล้วก็ไม่ขอแนะนำให้ทำแบบที่พวกเราทำนะครับ คือเลือกจับขึ้นใส่หลังรถกระบะขนมาเป็นชิ้นๆได้เลยเนี่ย อันนี้ผมว่าจะสะดวกแล้วก็เร็วกว่าพวกเรามากครับ และแม้ว่าคือของเราจะไม่ต้องไปประกอบก็เหอะ แต่ถ้าไปวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยผมว่าจริงๆมันก็แอบดูวุ่นวายใช้ได้อยู่เหมือนกันนะนะ ทั้งหมดก็น่าจะประมาณนี้นะครับผม ถ้าเกิดว่าถูกใจคลิปนี้ยังไงเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรืออย่างน้อยเนี่ยกดเป็น copy link ไปก็ยังดีนะครับผม แล้วก็ถ้าถูกใจช่องเรายังไงก็อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับ ระหว่างนี้ก็ไปดูคลิปอื่นๆเพิ่มเติมที่เรามีอยู่ในช่องอีกเต็มหมดได้เลยครับ